สวัสดีค่ะ เช้านี้เราอยู่ที่ Princetown เรามารอที่ร้านอาหารรอให้เขาเปิดอยู่นะคะ ดู Slurp Review at the mall อืม
Great.
Over there, <laughs> yeah, Craig view there.
So lovely to get the white. You getting a magnet, are you?
Own police station. Yeah, I think I'm gonna get. ร้านเขาก็จะมีsouvenir ด้วยนะคะ ขาย magnet หืม
Breakfast over at Tor Point at some point. Maybe when.
อากาศข้างนอกนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตก เราก็สั่ง tea แล้วก็อาหารเช้านะคะ ตอนนี้รออยู่ ร้านอาหาร มีมุมโคน่าที่เขาขายของอันนี้ด้วยนะคะ วันนี้แม่บ้านไปรับพ่อบ้านจากที่เอารถเข้าอู่นะคะ ก็เลยเอารถมา run ก็เลยมาทานอาหารเช้านอกบ้านด้วยกัน ดีค่ะ ตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงทาวิสต็อกนะคะ นี่คือ car park นะคะเอ่อพ่อบ้านแกไปหาที่จ่ายเอ่อ parking ticket อยู่นะคะ เพราะว่าไอที่อยู่ตรงเสีย วันนี้ฝนตกตก เรามาในอีก town อีกเมืองเมืองหนึ่งนะคะ next จากต่อจากเมืองของแม่บ้านเหมือนเหมือนแม่บ้านเหมือนที่แม่บ้านอยู่เป็นจังหวัดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกเมืองเมืองหนึ่งนะคะ เรามาเดินเล่นกันนะคะ วันฝนตก เรามาที่market ที่ทาวิสต็อกนะคะบชโฮ Oh, inside there.
Yeah, it's all inside. I was just, I was just going to have a look round the outside first.
Oh, alright, okay.
Got all the cheeses and bread.
อืม
Dartmoor Deli.
โอ้
Barber shop.
เราเดินรอบก่อนนะคะที่เราจะเข้าไปข้างในกัน ข้างในตลาดนะคะ market โอ้ look อืม so เราซื้ออันนี้นะคะสำหรับเวลาเราไป
We've actually got the other two I bought, the temporary ones, isn't it?
yeah yeah
But they're okay for Saturday. More okay. So.
ในตลาดนะคะ เราได้มีอะไรมั่งกระโปรงกระเป๋า No, I just look นะ more bookshop, more bookshop. โอ้สวัสดีค่ะกับ b r e Lifestyle Channel นะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปหาย่านะคะ แต่ว่าติดนะคะ ดูรถติด เหมือนในหนัง เลยนะคะ
We're stuck in the road.
It's just like in the film,
No, not.
<laughs> like when something going on, the traffic stuck like this, <laughs> very long queue. ตอนนี้แม่บ้านนั่งอยู่ข้างหลังกับโซฟีนะคะ วันนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้ทำงาน เออก็เลยนั่งอยู่ข้างหลังจะได้นอน ฮะ
How do you say we've been stuck in here for days?
In Thai รถติด รถติด
Yeah.
รถติด
รถติด ทั้งวัน
I know they are. It depends where they're coming on from, doesn't it?
รถติด ทั้งวัน
Yes.
See what I'm saying?
รถติดทั้งวัน
You could have a, have a road closed there, and then might be another king of the road.
<laughs>
Yeah.
รอรถติดนานนะ คะเรา
That's, that's walking of the road.
ก็ขี้เกียจรอหา อะไรทำ
You meant to jump.
I am jumping.
No, you're not.
คนก็เดินออกมานอกรถกันเยอะนะคะ
You weren't doing that earlier.
So you did the walking bit.
Yeah.
Why is Mommy filming me?
เรามาถึงบ้าน Grandma แล้วนะคะ หน้าบ้าน Grandma มี charity
Well, I'm glad you're using that because I can't get on it at the moment because of my bad knee.
What, what, what do you need to adjust the seat or something?
No, it wasn't that, love. It's my knee.
Too high for you to get your leg up.
I'm, I'm sorry. Actually,
Good morning สวัสดีค่ะกับ Kapiew Lifestyle Channel นะคะ วันนี้แม่บ้านอยู่บ้านย่านะคะ ที่เรามาถึงเมื่อวานนี้นะคะ ห้องนอนย่า <laughs> ห้องนอนว่าเป็นห้องนอนย่าห้องนอนบ้านของย่าห้องนอนรับแขกเพิ่นนะ ที่ห้องแม่บ้านกับพ่อบ้านนอนประจำอยู่นี่ อันนี้นอกบ้านนะคะ หน้าบ้านย่านั่นรถแม่บ้าน อ่ารถยาสีขาวๆอยู่นี่ นี่นะคะบ้านก็ทรงทรงยังสีนะคะทรงหม่องที่บ้านย่าอยู่ หลังใหญ่นะคะ หลังใหญ่หน้าบ้านกับสวนบ่กว้างดอกแต่สวนหน้าบ้านบ่กว้างดอกแต่ไปเบิ่งสวนหลังบ้านนะคะ กว้าง ต้นที่เห็นเนี่ยต้นซากุระนะคะเพิ่นสิเอิ้นว่าชาลาทิชารอทีบ่เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างนะคะสิพาไปเบิ่งสวนหลังบ้าน อันนี้เป็นห้องแมทธิวกับห้องโซฟีนอนนะคะ จะเป็น bunk bed ที่ซื้อไว้ให้เด็กน้อยสองคนนี้มานอนแต่ใดนะ <laughs> ใส่ชุดคลุมแล้วนะคะ เราก็จะลงไปข้างล่างกัน เที่ยวผับมาเมื่อคืนไปดื่มกันอยู่ผับนะคะ กับเพื่อนพ่อบ้านแม่บ้านได้ของฝากมาค่ะ <laughs> ร้อยแก้วนะคะ น่ารักมากเลยแก้วเนี่ยแซมิโกเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะแต่มาช่องกันนิสัยบ่ดีนะคะห้ามลอกเลียนแบบ นี่นะคะสวนหลังบ้านเราสวนใหญ่มาก ตอนนี้มันยังค่ะในดอกไม้กำลังขึ้นเป็นบางอย่างนะคะ เดี๋ยวก็สิพาออกไปเนาะตอนนี้ก็ยังตะเศร้าอยู่ดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนหลังบ้านของย่านะคะ วันนี้แดดดีมากเลยค่ะ มาออกมาแดดนี้ก็ร้อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูดอกไม้นะคะ ดอกบลูเบลนะคะ ดอกบลูเบล ตอนนี้กำลังเป็นดอกเป็นนี่นะคะ ดู ดูสีชมพู บลูเบลสีชมพูนะคะ สวยมากเลย ตรงนู้นก็มีนะคะ อันนี้กำลังเป็นดอกไม้นะคะโซฟี ส่วนหลังบ้านย่านะคะด้านนั้นต้นแอปเปิลนะคะกำลังผลิผลิใบนะคะผลิใบผลิดอก อันนี้ก็ต้นอ่าโรสแมรี่นะคะโรสแมรี่ดอกมันจะหอมหอมนะคะใส่แรมนะคะ พวกนี้ใส่ แรม
There's a lot of water.
อันนั้นก็เป็นมิ้นท์นะคะ บ้านย่าแกจะมี แต่ว่าแกอยู่ โอ้ another cat see cat sir
Not our cat.
Not our cat.
Don't go near it, don't go near it.
Hello.
Don't go near it. Mommy, don't go near it.
Hello. ฮะ
Don't go near it.
อันนั้นก็ต้นแอปเปิลนะคะ ยังไม่เกิด
Leave it be.
Come here and อันอันนี้ก็เป็นบ้านเพของแมทธิวกับโซฟีนะแต่ก่อนมีสองหลังตอนนี้พังหมดแล้ว Come on, cat.
It's twirled around the swing.
Can I sit there?
Yeah.
Ah, put on my bum.
Mommy, just sit down.
No, no, can you put in my bum for that the sit sit on my bum? Uh, yeah.
God, Mommy.
เอ้ยเอ้ย <laughs> ตั้งนั่งอยู่ไหนนั่งอยู่ชิงช้านะคะ ไม่รู้มันจะอยู่ได้นานไหม <laughs> Hello Cat next door. Cat next door. Come on. Meow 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 meow.
Mommy, you're not gonna.
Meow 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 meow.
Mommy, meow's not gonna do it.
No, it's a cat. In Thailand we call meow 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 meow. Come on and come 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 on นี่หูจักได้ come on เนี่ย
Come on, go.
Come on, come on. Meow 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 อ๋อ
I hate you.
cat ฝรั่งไม่รู้จักเมียวเมียวนะคะ
Who's Franny?
<laughs> Cat ฝรั่ง is mean is foreigner cat like this, not Thai cat. So they don't understand when I speak Thai with cat.
Farang, Farang. Hello.
<laughs> No, no, no. Say meow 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 is like a
Meow, meow, meow.
meow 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 meow
Meow, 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 meow.
meow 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 meow
Portuguese.
<laughs>
I'm going to name it Lily.
meow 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 meow.
There's a cat.
Sophie, don't don't scare the cat. Oh, Matthew, Matthew, don't scare the cat. เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไปทานข้าวกันนะคะ อันนี้ต้นวิสเตเรียนะคะ ดูสิ มันมาพันชิงช้าเราเลย ตอนนี้สวนยังไม่สวยนะคะ เพราะว่ามันเป็นมันยังไม่ออกดอกออกอะไรนะคะ แต่พอ May นะคะ May June นี่สวยมากเลย
I petted it. I think it lives inside our house.
Look, there are like the Come here. Come here. Tootsie? Not Tootsie. Come on then. <laughs> Come to me. Come to me. Um. Come on then. Mm. Yeah. It's lovely cat, isn't it?
Its eyes are beautiful.
Come on then. Come to me. Oh, look.
I smell cat poo somewhere.
Uh, I think we have cat, not dog.
I smell cat.
Shall we have cat?
<laughs> Yeah, that's what I've been trying to say.
Shall we tell Daddy we want to have cat? So we don't need to take them for walk.
Oh, mm.
<laughs> จากสวนหลังบ้านไปนะคะ ไปที่บ้าน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนหลังบ้านของย่านะคะ
You.
ที่เรามาบ้านย่าอาทิตย์นี้นะ คะเพราะ
No, you're gonna get kicked in the face.
ว่า อาทิตย์หน้าจะเป็น Mother's Day นะคะ เราก็เลยจะมาพาย่าไปทานข้าวก่อนนะคะแม่สามีนะคะ
You.
อาทิตย์หน้าก็เป็นแม่ของลูกนะคะ <laughs> อ่านี่แหละค่ะชีวิตสาวละเอียดนะคะ
You. You.
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
Yo.
เดี๋ยวตอนบ่ายจะพาแม่ย่าไปทานข้าวกันค่ะ
Yo.
ตอนนี้เราก็รอแม่ย่าแต่งตัวอยู่นะคะสามชั่วโมง <laughs> Joking joking bye bye.
Yo. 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 You said goodbye like three times.